ป้า พี่น้องเอ้ยเนาะ งัวสิมาเฮ็ดคักเฮ็ดแน่แท้ จะมาถางสวนให้ข่อยคักแท้นี่เนาะ สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ป้าลุง FC ทุกๆ ท่านเนาะ มาเบิ่งผักก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดกับข้าวให้พ่อบุญก่อน พ่อบุญว่าอยากกินข้าวเนาะ สิขั่วไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย เบิ่งใบผักใบหญ้าก่อน สิมีให้กินอยู่บ่ งัวกินบ่ได้จ้ะ ผู้ เบนกำลังสิเป็นหมากพี่น้องเอ้ย มะเขือข่อยเบิดเลย งัวเขา กกกล้วยพ่อบุญแพงนักแพงหนา กัดกุดกุมลุ่มพี่น้องเอ้ยเนาะ ป๊าด กินคักกินแน่ดีโล ป้าจ่อยยังบ่ทันได้เข้าเลยพี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่ว่างัวเข้าเนาะ มื้อเช้านี้ยังบ่ โอ้ หมด ยังบ่ได้เข้ามาเบิ่งเนาะ เบิ่งก่อนมีอีหยังเสียหายอีกบ่ ว้า ผักบุ้งอันนี้งามๆ เลยพี่น้องเอ้ย เกลี้ยงอะเตอะ โอ้ ใบเตยเนาะ ใบเตยป้าจ่อยงามๆ เลย เขียวพี่น้องเอ้ย งัวกินเกือบเบิด ผักกะเพราเนาะ หมากพริกป้าจ่อยพี่น้อง งัวกินจนเบิดอันนี้เนาะ หมากพริกขี้หนูเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ ป๊าด กำลังงามนี่ กำลังสิเป็นหมากอันนี้ งัวกินก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ป๊าดโต งัวนี่ก็ขวางเติบ อันนี้พุ้นล่ะ กินจนนั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ จนมุ่นเบิดอันนี้พุ้น จนมุ่นเบิด อันนี้เสียดายเด้ กินจนมาขี้ใส่ก็มะเขือ โอ้ย กระโพดกระโพงัวนี่เนาะ แต่อันนี้พ่อบุญเพิ่นซื้อมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ดีแต่บ่กินตัวนี้เนาะ เบิ่ง ไปเบิ่งทางนั้นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าสีนั่นบ่เนาะ ป๊าดโต เสียใจเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ปลูกกำลังสิงาม อันนี้ก็หมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ไล่แนวใดกันนั่น โอ้ กัดมุ่นเบิด นี่ล่ะ มันมาจนฮอดพี้เนาะ โอ้ กกกล้วยพ่อบุญบ่หัก เกือบหักพี่น้องเอ้ย กกนี่เนาะ น่ะกินจนขี้ใส่ เหยียบผักเหยียบหญ้าข่อยจนมุ่นเบิด ยังเหลือกกนี่พี่น้องเนาะ ยังปลอดภัยอยู่กกนี่ กกนั่นก็ยังปลอดภัย โอ้ย กกอันนี้ข่อย กกหมากมี่ข่อยพี่น้อง กกที่ข่อยฮักข่อยแพงเด้นี่นะ ทะนุถนอมบ่แม่นง่ายนี่นะ โอ้ย กัดของข่อยจน อ้าว กกหมากพริกข่อยอีกบาดนี้ สิมาเป็นจังซี่อันนี้ โอ้ยเนาะ แม่งัวนี่นะ สิมาขวางแท้ๆ อันนี้ โอ้ย กกหมากพริกข่อยเบิดงามๆ พี่น้อง สิเป็นหมากแล้ว โอ้ยเนาะ งัวนี่ มันเป็นอันว่าอันไม้เก่าเลยพี่น้องอะเนาะ มันหมุ่นเข้าทางน่ะ หัวมันคุ้ยโลเละโลเละแล้วมันเป็นรากเก่าเด้ รากเก่าปีกายนี่ เวลามันหมุ่นอะมันบุเข้ามาแล้ว เอาเนาะ เดี๋ยวป้าจ่อยสิเก็บเอาก่อน ไปใส่ขั่วไข่มดแดงให้พ่อบุญก่อน สิเฮ็ดเผ็ดๆ ให้ลาวโลด ปากลาวคือหมาแท้ เหี่ยวเนาะ ตัวนี้กำลังสิเป็น โอ้ย ตัวนี้พริกขี้หนูพี่น้องอะเนาะ แม่ป้าจ่อยเอาในเพิ่นมาให้ก้าเด้ โอ้ กกมะเขือก็หักมันมีเบิดละ สิเอาไปใส่ขั่วไข่มดแดง กกหมากมี่ข่อย กกหมากหุ่ง มุ่นอีปุ้ย เพราะว่าอัน มันเข้ากลางคืนพี่น้องเอ้ยเนาะ มันเข้ากลาง โดย ลุงบุญฮ้อง ไปสิเข้ามาเอาผักมุ่นเบิดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ เหยียบมันหยัง มันมีเบิด จ่อยเอาแนวใส่ก่อน รดน้ำเพิ่นก่อน น้ำก็ฮ้อนฮ้อน เก็บเอาหมากพริกอีกก่อนพี่น้องเนาะ พ่อบุญซื้อมาต้นละ 50,000 โอ้ยเนาะ มะเขือป้าจ่อย พอได้เนียนอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ งัวเฮ็ดเบิดแหละ ไปเอาผักก่อนบัด เล็มผักที่ตีนงัวก่อนพี่น้องเอ้ย ยังเหลือกกนี่เนาะ กกนี่กินเบิดเลยบัดนี้ หยุมเอาโลด โอ้ยเนาะ ไปใส่ขั่วไข่มดแดงพี่น้อง อึ๊บ ได้ส่ำนี้ ใส่พอมันหอม พอเนาะ โอ้ย มันเฮ็ดลึกอยู่เด้งัวนี่ โอ้ มันกินฮอดหลอกง่วงพี่น้องเอ้ยเนาะ ง่วงในหมากในนี่มันก็กินพี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยแยงเช้าแยงแลงอยู่นี่นะ อยากกินก็บ่ได้กินนี่นะ งัวเอาไปกินแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ โอ้ เป็นดูนี่บ่จับ มุ่นเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ของเนาะค่ะ มันกินจนมุ่นเบิด กลมหุงป้าจ่อย มุ่นปุ้ยพี่น้อง ออกก่อนพี่น้องเอ้ยบัด มาพี่น้องเอ้ย จ่อยสิขั่วไข่มดแดงพี่น้อง ขั่วแบบน้ำแห้งๆ เอาเนาะ ข้าวให้พ่อบุญพี่น้องเอ้ย มื้อเพิ่นเซาไข้แล้วเพิ่นอยากกินข้าวแล้วบัด ชิมมันก่อนพี่น้องเนาะ เฮ็ดคนปากหมาดกินเห็ดเผ็ดๆโลด <laughs> คือว่าบ่จักแซ่บแท้ กินบักพริกนี่สิจักเผ็ดอยู่บ่ ใส่แต่เผ็ดโลดป้าจ่อยก็ได้ แสบปาก พี่น้อง แล้วแล้วเนาะ ผู้ลูกข่อยก็ไห้แอวแอวแอวอยู่พี่น้องเอ้ย ข่อยสิขั่วแม่เป้งมันบัด เดี๋ยวขั่วแม่เป้งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เสิร์ฟขึ้นแต่น้ำก่อน มาพี่น้องเนาะ นี่ขั่วแม่เป้ง เขาเจ้ามาขายให้พี่น้อง มาขายให้ฮอดเฮือนเนาะ ห่อใส่ใบกะโลนแซ่บได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาขั่วให้มันแห้งๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อกี้นี่ขั่วไข่ มื้อนี้ขั่วแม่เป้ง ค่ำมาแล้วก็เย็นนะพี่น้องเอ้ย บัดเย็นจ้วยๆ แม่เป้งหมดแรงพี่น้องเนาะ ห่อใส่ใบสาคูนี่ก็แซ่บ ซอยหัวฉิงไคใส่ คันเฮาขั่วแห้งอะมันสิบ่ส้มเนาะ มันก็สิมีแม่แดงๆ ปนนำพี่น้องเนาะ หม้อนี่ก็สิเป็นข้าวต้มของวาสนาพี่น้องเนาะ ป้าจ่อยต้มใส่อันเกลือหน่อยนึงพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้ เมี้ยนป้อนน้องวาสนา จ่อยสิเก็บเข้าตู้เย็น เวลากินแล้วก็อุ่นเอาพี่น้อง เดี๋ยวป้อนข้าวน้องวาสนาเลย แห้งแล้ว สุกเรียบร้อย หอม หอมหอมพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป เดี๋ยวสิยอพาข้าวไปให้พ่อบุญก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ กินข้าวบ่ลูก มืดแท้นี่
ข้าวไปลูกไป
ดอกไผ่กะเพ อันดอกไผ่กะอันนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ เสีย อย่าไป อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง นั่งก่อน นั่งก่อน แม่เปิดพัดลมให้ก่อน อย่าไปเด้อ อย่าไปเด้อ เพิ่นมักหยวมพาข้าวพี่น้องเนาะ อีหล่าอยากบ่ อีหล่าอยากบ่ลูกบ่ ฮะ อีหล่าอยากกินข้าวบ่ บ่ เอาเชิญลูกหล่า ว้าย มาให้พ่อบุญกินก่อน มันดอกไผ่มันเสียพังนะพี่น้องเนาะ มืด ลองเบิ่งว่า <coughs> พ่อบุญสิแซ่บ
เย็นบ่
ฮะ
ไปนี่พี่น้อง
เขาบ่ได้อุ่นได้
ข้าวก่อน คั่วไข่มดแดง
ม่วงแห้วอะ แม่นม่วงสุก กินตอนนั้นพอสิจูดจาดนี่ ตอนนั้นข่อยใส่ ตอนนี้ข่อยใส่หมากพริกไข่ บ่เอาลูกหล่า บ่เอา มันสิยา มันสิกัด ให้พ่อบุญกินข้าว เป็นได๋ ปากได้รสชาติแล้วบ่มื้อนี้
ม่วงมาแล้ว ม่วงสวนบ่
ในสวนนั้นมันหล่น เพียงเหลือเฟือง <laughs> งัวกิน
งัวกิน
งัวกิน ม่วงเจ้าแย่งงัวกินแล้ว เดี๋ยวหล่นมาปาดออก
งัวเข้าสวน
อันนี้ซื้อเอา บ่เอาลูกหล่า มันสิคัน เดี๋ยวแม่ป้อนข้าวอีหล่าก่อน โอเคจ้ะ เดี๋ยวแม่จ่อยจบคลิปก่อนพี่น้องเนาะ เฮ้ย คลิปนี้ก็มาแต่สวนพู้นแหละพี่น้องเนาะ งัวเฮ็ดจนมุ่นเบิดสวนผักป้าจ่อย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อน เอาลูกกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้เนาะ ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี